ใครกันนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็นใครกันนอแอบเล่นเกมออนไลน์ ใครกันนอยังติดละครเกาหลี ใครกันนอมีแต่เธอทุกลมหายใจ ใครกันนอโทรไปเมากับชาวบ้านไม่วางสายใครกันนอยังไม่ได้ท่องศัพท์และในวันนี้ใครกันนอลิขิตชีวิตของเราใครกันนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันนอเป็นเด็กดีทุกวัน ใครกันนอทำแอดมิชชั่นให้เป็นสงคราม ใครกันนอมุ่งมั่นเขามีความฝันให้ไล่ตามใครกันนอ ยังคงย่ามใจ ใครกันนอนอนอ่านการ์ตูนจนเช้า ใครกันนอยังเศร้าเพราะเขาเปลี่ยนไป ใครกันนอฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกแสลงใจใครกันนอเครียดเกินไปจนหน้าเริ่มเหี่ยวและ
เสร็จแล้วก็ให้ผู้เข้าสอบทุกคนรอความ ประกาศจากทางกองกลางในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆของการเข้าสอบในครั้งนี้
นี่ปอนก็อยู่หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมแล้วสนามสอบของปอนในครั้งนี้ก็นี่ก็บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบของปอน มันก็ จะบอกยังไงมันสดๆร้อนๆเลยครับปอนเพิ่งปริ้นมาตอน6 โมงเช้าของวันนี้เองเนี่ยลองจับดูครับมันร้อนมาก
ร้อนจีมาก
เดี๋ยวคราวนี้ก็ไปดูว่าปอนสอบตึกไหน
ตอนนี้รู้ยังว่าสอบตึกไหน
ยังไม่รู้ครับรู้ชื่อตึกแต่ปอนไม่รู้ตึกอยู่ไหน
แล้วมันต้องไปดูตรงไหนอะครับ
อยู่ตรงนู้นเลยครับทางนู้นจะเห็นป้ายประกาศ
ไปงั้นนำไปหน่อย
ครับผม
ไป วันนี้ฟิตมากแค่ไหนอะครับ
ฟิตมากแค่ไหนก็พร้อมกว่าทุกๆครั้งที่มี
อืม กิจกรรมที่ทำเมื่อคืนก่อนนอนคืออะไรอะ
อ่านการ์ตูนครบ30 เล่มครับ
ขอบคุณมาก <laughs> เป็นการ์ตูนนิยายวายนั่นเอง
ไม่ใช่
ไหนบอร์ดไหนบอร์ดไหน
ตอนนี้ครับ
อ่าไปเลยครับ ต้นเขียนตึกไหน
ตอนสอบอาคารศิลปะ
อาคารศิลปะนะครับ
เออ
ไหนวะ
อ๋อ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ เราอยู่ตรงนี้ครับ
เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ไหม
ใช่
ครับใช่
เราอยู่ตรงนี้แต่ปอนสอบ
ตอนสอบตรงนี้
ตรงนี้ก็คือต้องเดินเลี้ยวไปทางนี้
เดี๋ยวไปทางนี้ครับ
แล้วก็ ลงน้ำไปนั่นเอง
ตรงสระบัวก็เราก็ว่ายข้ามสระบัวไปเข้าตึกศิลปะ
ดีมากก็คือทางนี้นั่นเองนะครับ
ครับข้างหน้าเราเลย
ชีวิตของเราใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมันใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึง
30 นาทีก่อนสอบ วันนี้เตรียมอะไรมาฟิตบ้างตอนเช้า
ก็เตรียมความรู้ที่อ่านไว้แล้วก็เตรียมหนังสือของครูพี่แนนมาครับแค่เนี้ย
ไหนหนังสือ ขอดูหนังสือหน่อย
มันเป็นสมุดศัพท์ครับที่เคยเรียน มาเนี่ยแต่เอามาไว้เฉยไม่ได้อ่าน
ในนี้มีอะไรบ้างอะครับ
มีศัพท์ครับ เนี่ย เป็นยังอ่านไม่ครบเลย
แต่ว่ากับฟิตแกะ part อังกฤษเต็มที่
ใช่จนแบบลืมอ่านภาษาไทยไปเลย
ไหนแล้วมีหน้าไหนอ่านเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่มีเพราะมันให้ความสำคัญเท่ากัน
อันนี้จดเองเลยเหรอ
ครับ
โหแปลว่าจดเองก็ต้องจำอยู่ในหัวเลย
ไม่หมดหรอก
โอ้โหมีการไฮไลท์ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็
ไฮไลท์สี
ถึงแม้เอาสมุดเล่มเดียวมาแล้วก็ อีกอย่างคือเอาตัวและหัวใจมาเหมือนเดิม
น่าน
ให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันเนาะคนคนนั้นนั่นเป็นใคร และในวันนี้ใครกันเนาะลิขิตชีวิตของเราใครกันเนาะที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันเนาะ
ขอเช็คกระเป๋านิดนึงเอาอะไรมาบ้าง
การ ได้รับการพิจารณาคัดเลือก
ก็
เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาด้วยระบบรับกลางค่ะ
ปากกาสีดินสอยางลบลิควิด ครบ อ่า ใช่เอามาทั้งดินสอกดดินสอไม้เลย
โอ้ปากกาไฮไลท์เยอะมาก
ต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษา
อ๋อ
เราใช้สูตรอะไรนะฮะ
อยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่าขึ้นไป
อ๋อแกะและเก้ครับ อันนี้ว่ามาสิ
เท่านั้นนะคะ
บัตรมีไหม
จึงจะมีสิทธิ์เข้าห้องสอบได้ค่ะ
บัตรกองสอบ โอ้
โอ้โหอุปกรณ์ฟิตมาก นะครับ
เมื่อเพิ่งมาเตรียมเมื่อคืน
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้บัตรข้อสอบครับหนึ่ง
โอเคนายรัชตาสุภวุฒิถูกตัวแน่นอน
ใช่
ไม่เป็นใครกันหนอแอบเล่นเกมออนไลน์ ใครกันหนอยังติดละครเกาหลี ใครกันหนอมีแต่เธอทุกลม
แก๊งของ AR นะครับ
ที่จะเฮ้ยวันนี้ไม่ครบอ่ะ
คนนี้ฟิตไหม
ไม่ฟิตมาเล่นๆชิวๆติดแล้วแม่ติดแล้ว
ติดแล้วอะจะปิดทำไมอ่ะ
คนนี้ล่ะครับ
โอ้โหขำๆเลยวันนี้ชิลมาก หนังสือก็ไม่อ่านกลัวลืม
กะว่า3 ชั่วโมงหลับอย่างเดียว
หลับสัก2 ชั่วโมง10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือฝนอย่างเดียว
ขอบคุณมากแล้ววันนี้เตรียมพร้อมยังไงกับ
ครับ
GAT PAT อังกฤษครับ
แกตภารกิจก็ จะสร้างเขาเหรอครับ <laughs> ออกข้อสอบยากเหลือเกินสร้างเขาครับ
แล้วแต่คำกล่าวญี่ปุ่นยังไงวันนี้ฟิตไหม ถ้าดูจากแว่นแล้วน่าจะฟิตมากวันนี้
ต่อแว่นใหม่
เอาเรื่องเอาใจ
ไม่รู้ดีมันก็แบบมันก็อ่านเยอะนะแต่ว่าเล่นเยอะกว่า
ดีมากเอาล่ะก็เดี๋ยวจะแยกย้ายไปสอบไหนใครไป สอบที่สนามไหนชี้ไปที่สนามสอบตัวเองหน่อย
ไม่มีใครมาทางนี้เลยเหรอ
โอ้ยดูเราไปกัน
คนละทาง
คน
คนละทางเลยนะครับ เอาล่ะก็ยังไงขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ สู้ไม่สู้พวกเรา โอเค ก็ขอให้เต็ม 300 ทุกคนนะครับ
จนหน้าเริ่มเหี่ยวและในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน
8:30แล้วนะฮะขวัญศรียังหาห้องสอบไม่เจอนะครับ นี่คือชะตากรรมของเด็กต่างโรงเรียนนะฮะที่ต้องมาสอบ ด้านหน้าคือสนามบอลยังไม่เห็นตึกเลยนะครับ ถึงกับเพลียเลยนะฮะ ไหนห้องไหนอ่ะ656โอ้เลขสวยด้วย มั่นใจนะครับสองสาว หวังว่าตอนนี้ 8:35
น่ากลัวละ
ลิฟต์ที่เราเข้าตอนนี้คงไม่ค้างนะครับ
เฮ้ย
วันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันหนอสร้างอนาคตด้วยมือคู่นี้ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ในวันนี้คนคนนั้นเขาทำอะไร แต่เตือนเอาไว้ถ้าเครียดเกินไปจะน่าเหี่ยว ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็นใครกันหนอแอบเล่นเกมออนไลน์ ใครกันหนอยังติดละครเกาหลี ใครกันหนอมีแต่เธอทุกลมหายใจ ใครกันหนอโทรไปเมากับชาวบ้านไม่วางสายใครกันหนอยังไม่ได้ท่องศัพท์และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันหนอเป็นเด็กดีทุกวัน ใครกันหนอทำแอดมิชชั่นให้เป็นสงคราม ใครกันหนอมุ่งมั่นเพราะมีความฝันให้ไล่ตาม ใครกันหนอ ยังคงย่ามใจ
สีหน้านะฮะสดๆหลังจากที่เพิ่งออกจากห้องสอบ
อังกฤษอ่านเยอะอีกแล้ว
เอาปืนยิงตายด้วย
ไม่แต่ง่าย เหมือนเดิม
ตรงไหนนั่นอ่านไม่รู้เรื่องเลย
9เหมือนกัน
ได้29
เฮ้ย
9เหมือนกัน
13
แกะเต็มไอ้แกะด้านหลังเราได้10อ่ะ
ตอนแรกคิดผิด
13
13 16
13กับ16
เฮ้ย
เบนเหมือนกันเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมี29 31
ใช้มือสวยไหมคะ เดี๋ยวโดนจับ
สองคนนี้เป็นไงบ้างครับ
รอบ
สบายดี
น้ำลายติดขอบปากเลยนะฮะ
อังกฤษหันยานอกเลยเนี่ย
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึงยังจุดหมาย ใครกันจะรู้ว่าศัตรูคือหัวใจแค่เอาชนะได้แค่เอาชนะใจตัวเองเท่านั้น
ก็ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็คะแนนที่ยื่นที่ติด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาพวกเราพนมมือก่อน
ขอให้คะแนนที่เอามายื่นติดคณะที่ทุกคนต้องการขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
สาธุ
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร